ทางโทรศัพท์กับ Squawk Pre-Trade ค่ะ พี่แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกีตาร์ครับ
ค่ะ พี่แบงค์คะ อีเวนต์ช่วงนี้คึกคักมากนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์บวกแรง สองพัน กว่าจุดทองคำขึ้น ร้อย เหรียญนะคะ ในต่างประเทศเฟดอัด คิว อี แบบ Unlimited ก่อนหน้านี้ก็ลดดอกเบี้ยฉุกเฉินนะคะ รอทางฝั่งของสหรัฐผ่านกฎหมายที่เป็นกฎหมายมาตรการการคลังอีก บ้านเรามีพรกฉุกเฉิน แล้วก็มีมาตรการชุดใหม่ออกมาแล้ว รอแบงก์ชาติด้วยนะคะในการประชุมวันนี้ อีเวนต์ทั้งหมดรอบสัปดาห์นี้นะคะ FINNOMENA ให้ความสำคัญกับอีเวนต์ไหน แล้วก็มองแต่ละประเด็นยังไงบ้างคะพี่แบงค์
ครับผมอีเวนท์ที่สำคัญที่สุดคือผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตลาดเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำไว้ก่อนว่าตลาดที่มีความเชื่อมั่นนั้นเป็นตลาดที่มี liquid สูงและเป็นตลาดที่รายย่อยเข้าถึงได้นั่นก็คือแค่เฉพาะตลาดทุนหรือว่าตลาดหุ้น equity market เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าลองมองกลับไปเนี่ยวันนี้ที่ตลาด ไอ โอ เอส ไอ โอ ไอ เอส Spread หรือ Trade Spread ที่บอกความเสี่ยงของตัวตลาดตัวตราสารหนี้เนี่ยเราบอก spread มากขึ้นก็คือนักลงทุนสถาบันยังมีความกังวลว่าโควิดการแพร่ระบาดครั้งนี้อาจจะมีบริษัทบางบริษัทที่อาจจะเข้าไม่ถึงวงเงินกู้หรือว่าวงเงิน คิว อี ที่ทางเฟดกำลังจัดมาหรือมาตรการการคลังกำลังทยอยออกมาแล้วมีโอกาสที่จะ default สูงนะครับซึ่งล่าสุดก็มีทั้ง เอส แอนด์ พี และ Fitch เนี่ยทยอยปรับ Credit Rating ของบริษัทหลายๆบริษัททั้งในกลุ่มธุรกิจสายการบินและธุรกิจน้ำมันเพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งขอให้เข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้จบปัญหาทั้งหมดแต่อันนี้คือมันเป็นมาตรการที่ช่วยพยุงให้คนที่ดีว่าคนที่อาการล่อแร่อาการไม่ค่อยดีอาจจะดีได้มากขึ้นแต่คนที่มีปัญหาจริงๆผมคิดว่ามาตรการเหล่านี้ไม่ได้ช่วยไปถึงทางตรงของเขาเขาต้องปรับเปลี่ยน business model เพราะฉะนั้นการ rebound ครั้งนี้ผมมองว่าเป็นการ rebound ที่เราเรียกว่า bear market rally นะครับหรือว่าเป็นการเด้งขึ้นในภาวะตลาดหมีซึ่งภาวะตลาดหมีครั้งนี้อาจจะเนื่องจากว่ามันลงมาเร็วมากๆตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นการลงปรับฐานประมาณ
ค่ะ
สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยของตลาดหุ้นโลกที่เร็วที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เราเคยอยู่ในตลาดหุ้นกันมาเพราะนั้นตอนดีดมันเลยดีดค่อนข้างแรงแต่การดีดแรงเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงสิบปีที่ผ่านมานับตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์นะครับตลาดหุ้นขาขึ้นปกติเนี่ยมันไม่มันไม่บวกวันเห็นครับกีตาร์เราก็เห็นอยู่แล้วเวลามันบวกก็
ค่ะ ค่ะ อืม
บวกวันละ ศูนย์จุดห้า บวกวันละหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราก็ลื่นเลยแล้วก็คึกคักกันแล้ว
ค่อยๆขึ้น ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้บวกแรงแบบนี้อย่าดีใจมากบวกแรงแบบนี้มันแปลว่า
ค่ะ
volatile หรือความผันผวนยังสูงอยู่ แต่สิ่งที่ตลาดตอบรับจริงๆแล้วผมไม่ให้เป็นปัจจัยบวกจริงๆก็คือ Unlimited คิว อี นะครับก็คือที่เฟดเพิ่งประกาศมาเมื่อสองคืนก่อนนะครับซึ่งไอ้ตัว
ค่ะ
Unlimited คิว อี เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปคือเฟดเพิ่งประกาศวงเงิน คิว อี เมื่อวันที่ประมาณ วันที่ สิบห้า นะฮะที่มีการลดดอกเบี้ยไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และประกาศเข้าซื้อวงเงิน คิว อี คือ เจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วเราก็คุยกันว่าโอ้โหนี่เป็นวงเงินขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เฟดเคยทำมาในการประกาศครั้งเดียว แต่ผลปรากฏว่าเฟดทำยิ่งกว่านั้นก็คือเมื่อคืนก่อนที่ unlimited เลยก็คือไม่ประกาศวงเงินบอกว่ารับ รับซื้อโดยไม่จำกัดจำนวนนะครับสิ่งที่เฟดทำอันนี้เนี่ยมีนักนักเศรษฐศาสตร์และนักลงทุนในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกสิ่งที่เฟดทำว่า Japanization ก็คือเฟดกำลังทำตัวอย่างที่ บี โอ เจ ทำก็คือ ramp up ตัว balance sheet ของตัวเองไปขึ้นไปจนกระทั่งอย่างตัว ญี่ปุ่นเนี่ย คิว อี ตอนนี้นี่ก็คือสูงเป็นประมาณเท่าหนึ่งของ จี ดี พี ในขณะที่ debt to จี ดี พี ratio ก็คือเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป ตอนนี้นัก นักเศรษฐศาสตร์เขามองว่าทั้ง อี ซี บี และทั้งตัวเฟดเองนะครับก็คือธนาคารกลางยุโรปและสหรัฐไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก ramp up ไปก็คือทำตัวคล้ายๆกับญี่ปุ่น นั้นสิ่งที่เสี่ยงตามมาคือหลังจากนี้ตลาดแรลลี่ได้เขาทำให้ short term ระยะสั้นคือธุรกิจยังดำเนินต่อได้แต่ระยะยาวด้วย balance sheet ที่โตขนาดนี้เฟดจะจัดการกับมันยังไงนั่นเป็นปัญหาที่ทุกคนบอกว่าเอาไว้แก้กันตอนนั้นเอาตอนนี้ให้รอดก่อน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็รอดจริงนะครับในมุมของตัว risky asset เราก็เห็นแล้วว่ามันดีขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งคือที่น่าสนใจคือเฟดออกมาตรการนอกจาก unlimited คิว อี แล้วเฟดยังทำตัวคล้ายๆกับมาตรการทางการคลังด้วยโดยการ ไปรับซื้อหุ้นกู้ภาคเอกชน
อืม ค่ะ
ที่กำลังจะออกใหม่แล้วก็ที่กำลังจะ roll over นะครับก็คือใครแบบว่ามีปัญหาสภาพคล่องและอยากเข้าถึงเงินกู้ต้นทุนต่ำเฟดรับหมด นะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งก็คือทางขาของธุรกิจเฟดก็เข้าไปช่วยอุ้มโดยปล่อยสินเชื่อ ฝั่งของผู้บริโภคเฟดก็บอกว่าอุ้มสินเชื่อเหมือนกันสินเชื่อเพื่อการศึกษาสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบุคคลเฟดก็อุ้มด้วยเหมือนกันนะครับในขณะที่ภาค เอส เอ็ม อี เฟดก็มีประกาศวงเงินอีก สามแสนล้านเหรียญเป็นวงเงินในการเข้าไปอุ้มเช่นเดียวกันเพราะนั้น ผมคิดว่าตอนนี้คือเฟดทำตัวเองเหมือนเป็นมาตรการการคือคือเหมือนเป็นเหมือนตัวเองเป็นกระทรวงการคลัง ไปด้วยแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าตลาดก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ไม่ว่ามาตรการทางการคลังจะผ่านไม่ผ่านมันเห็นแล้วว่ามันมีความพยายามช่วยเหลือกันอยู่ตลาดเลยมี
อืม
hope เรื่องนี้ซึ่งวันนี้มันก็ confirm อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทรัมป์ก็ใช้วิธีเดิมๆครับด้วยการทวิตกดดันว่าถ้าไม่ผ่านสภาคราวนี้
กดดัน ค่ะ ค่ะ
เดโมแครตอย่ามาเล่นการเมืองตอนนี้เราต้องช่วยชาติกันก่อนนั้นถ้าไม่ผ่านสภามาปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นบาปของเดโมแครตทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งจริงๆผมก็เห็นด้วยในมุมหนึ่งคือมันต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยเป็นที่มาที่ว่าประธานสภาของคองเกรสนะครับคุณเพโลซี่เนี่ยก็เลยบอกมาว่าเขาเชื่อมั่นว่าเข้าสภารอบนี้ตัวกฎหมายในการมาตรการทางการคลังสองล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยน่าจะคิดว่าผ่านมันก็เลยเป็นที่มาของการ rebound นะครับคราวนี้การ rebound ครั้งนี้จะยั่งยืนหรือไม่เนี่ยผมคิดว่า Bear ใน bear market rally เนี่ยเหตุผลของมันส่วนใหญ่เท่าที่ในรอบก่อนๆนะครับในสองสองสามรอบก่อน มันจะเป็น bear market ในแง่ของการช่วยเหลือ คือมันไม่ได้มันมันไม่ใช่เป็น bear มันไม่ใช่เป็นการเด้งเพราะว่าบริษัทรอดแล้วไม่ได้เป็นการเด้งเพราะสภาวะอากาศมันดีแล้ว
อืม
แต่มันเป็นการเด้งเพราะใครบางคนเข้ามายื่นมือและอุ้มหรือช่วยเหลือตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สุดท้ายแล้วผลประกอบการจะเป็นเจ้ามือที่แท้จริงครับ ซึ่งอีกประมาณสองสัปดาห์เราก็จะสิ้นไตรมาสหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนเมษาปุ๊บก็จะมีการทยอยประกาศงบออกมา
ค่ะ
ผมคิดว่าตรงนั้นนั่นแหละ ที่ตลาดจะมาดูว่า forecast เลยว่าแย่ขนาดนี้แล้วงบออกมามันแย่จริงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันแย่จริงขนาดที่ตลาดคาดการไว้แล้ว
ค่ะ
price in ไปแล้ว ตลาดจะยัง rebound หรือว่ายังยื้อได้ต่อ แล้วก็ลองไปดูกันต่อครับว่าล็อกดาวน์หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนี้รวมถึงพรกฉุกเฉินในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ที่เรา forecast กันว่าไตรมาสหนึ่งจะมีปัญหาอ่าเรารู้แล้วว่า จี ดี พี จะติดลบแน่ และจะค่อย ๆ ฟื้นแน่ ๆ ในปลายไตรมาสสองพอออกพรกฉุกเฉินออกมา ผมไม่แน่ใจว่านักเศรษฐศาสตร์ในบ้านเราเนี่ยจะมีการ revise down จี ดี พี ลงด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม
นั้นแยกเป็นสองประเด็นครับ ประเด็นแรกคือ bear market rally ครั้งนี้ มันมีคนยื่นเข้ามาช่วยอุ้มตลาดและทำกันทั้งโลก
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น bear market ครั้งนี้ตลาดมันลงมาแรงน่าจะเด้งได้แรงเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ในสภาวะในตลาดหุ้นไทย ผมคิดว่าเราจะแรงได้เท่าคนอื่นหรือเปล่า ผมคิดว่าเราอยู่ในช่วง golden time นะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งก็คือ
อืม
เราต้องช่วยกันครับนั่งอยู่บ้านนะครับ เปิด เจ เค เอ็น ซี เอ็น บี ซี นั่งดูแล้วไม่ต้องทำอย่างอื่น
ค่ะ
ไม่ต้องออกจากบ้านไปครับผม
ค่ะ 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 <laughs> ดีมากเลยนะคะ มาตรการสุดท้ายนี้นะคะ เอ่อ คือถ้า ถ้าพี่แบงค์มองว่า เอ่อ สิ่งที่เฟดทำเนี่ยนะคะ ดูมีพลัง ดูมีประสิทธิภาพนะคะ เอ่อ แต่ว่ามันก็ดูไม่น่าจะเพียงพอที่จะทำให้ bear market เนี่ย พลิกกลับหรือว่าสิ้นสุดใช่ไหมคะ ค่ะ พี่แบงค์คะ ค่ะ พี่แบงค์ยังได้ยินชัดเจนไหมคะอ่าสักครู่นะคะ ตอนนี้เอ่อเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นนะคะ สิ่งที่ FINNOMENA มองน่าสนใจค่ะ ท่ามกลางอีเวนท์ที่เกิดขึ้นมากมายในตลาดโลกนะคะ เรื่องหลักๆที่จับใจความได้ โควิดยังคงแพร่ระบาดรุนแรง แล้วก็ทุกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ แบงก์ชาติใหญ่ๆ แล้วก็กระทรวงการคลังของประเทศใหญ่ๆของโลกต่างก็อัดฉีดมาตรการค่ะ สิ่งที่เป็นความหวังอย่างหนึ่งในการสู้กับภาพของเศรษฐกิจที่ถดถอยครั้งนี้นะคะ แบงก์ชาติของประเทศยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐก็คือเฟดนะคะ เฟดมีการอัดฉีด คิว อี ที่เป็น Infinity นะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็น buffer หรือเป็นกันชนที่จะช่วยได้บ้าง แต่สุดท้ายผลประกอบการจะเป็นเจ้ามือที่แท้จริงนะคะ คุยกับพี่แบงค์กันต่อว่าถ้าแบบนี้แล้วนะคะ พี่แบงค์ประเมินประสิทธิภาพหรือว่าพลังของ คิว อี ครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เฟดเคยทำมาในอดีตนะคะ
ผมคิดว่า มันแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าตลาดและนักลงทุนเนี่ยดื้อยากับมอร์ฟีนที่เฟดฉีดเข้าไปมันต้องใช้วงเงินเยอะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆวงเงิน จี ดีพี
ค่ะ
จาก เจ็ดแสนล้านเนี่ยก็อยู่ที่คิดเป็นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ค่ะ
การอัด limit unlimited คิว อี เนี่ยมันคงไม่ได้ใช้ unlimited จริงๆแต่ผมคิดว่ามันจะ ramp up ขึ้นไปทำให้ เงินอัดฉีดเนี่ยอาจจะเกินสัดส่วนคือประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทีเดียวซึ่งไม่น้อยนะฮะ
อืม
คราวนี้เนี่ยแต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ unlimited คิว อี อันนี้วงเงินที่เฟดแถลงออกมาเนี่ยเป็นวงเงินในการรับซื้อพันธบัตรและตัว เอ็ม บี เอส รวมตอนนี้เริ่มขยายไปสู่ commercial paper นะครับหรือไอ้เขาเรียกว่าตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคธนาคารก็มีบ้างเหมือนกันแต่ผมคิดว่า ถ้ามันยังเอาไม่อยู่เฟดยังมีมาตรการอีกสองมาตรการใหญ่ๆที่สามารถทำได้คือเป็น unlimited คิว อี ในแง่ของการไปซื้อ corporate bond มาเลย คืออย่าง corporate bond ที่เฟดประกาศรอบนี้ยังมีวงเงินจำกัดอยู่
ค่ะ
คราวนี้ปัญหาตอนนี้มันปัญหามันไปกระทบ real sector และหลายๆอุตสาหกรรมมันโดนกันหมดเพราะนั้นถึง unlimited บน government bond ก็จริงแต่ผู้ที่มีปัญหาจริงอาจจะเข้าไม่ถึงสภาพคล่องเข้าไม่ถึงวงเงินที่เฟดขอนั้นเฟดอาจจะใช้มาตรการนี้เพิ่มนะครับแต่จะเป็นความเสี่ยงเพราะว่าการไปให้กู้โดยตรงกับภาคเอกชนเนี่ย มันถามว่าแล้วเฟดจะรู้ได้ไงว่าเอกชนคนไหนคุณภาพดีไม่ดีจริงเฟดไปเอาหนี้เสียเข้ามาใน balance sheet มากขึ้นเกินไปหรือเปล่าอันนั้นเป็นความเสี่ยงแต่ผมคิดว่าเฟดคงมีมาตรการนี้อยู่ในมือในการรองรับนะครับและมาตรการสุดท้ายคือเป็น Japanization ก็คือทำตัวเองอย่างญี่ปุ่นอย่างแท้จริงก็คือสามารถปักหมุด
อืม
yield curve หรือที่เรียกว่า yield curve control
ค่ะ
เฟดถ้าไม่มีทางเลือกเฟดอาจจะใช้วิธีนั้นในการปักหมุดไปเลยเพื่อไม่ให้เกิด inverted yield curve ไม่ให้ yield curve มันมีความชันผันผวนหรืออ่ามันมันมัน interpret กับตลาดยากเกินไปเพราะนั้นวิธีอาจจะปักหมุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ช่วงอายุพันธบัตรช่วงใดช่วงหนึ่งขึ้นมาซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าพอญี่ปุ่นทำเนี่ยเศรษฐกิจเขามีการกระเตื้องขึ้นจนกระทั่งเนี่ยครับมาช็อกอีกทีตอนโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแต่ว่าก็เป็นมาตรการที่มีความเสี่ยงเพราะว่ามันเข้าไปแทรกแซงสู่กลไกตลาดไม่ใช่แค่
อืม
demand supply โดยตรงคือไปแทรกแซงถึงอัตราผลตอบแทนทันทีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเฟดยังมีมาตรการอยู่ครับเพราะนั้น
ค่ะ
ที่ตลาดแรลลี่รอบนี้ก็คือตลาดไม่ได้คิดว่ามันเป็น hope สุดท้ายแล้วผมคิดว่า
อืม
อย่าไปกลัวว่าขนาดว่าโหนี่เฟดทำขนาด
ค่ะ
คิว อี Unlimited มันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วมั้งเพราะนั้นถ้ามันยังไม่อยู่แสดงว่าเฟดพังได้เลยผมคิดว่าเรายังไม่ถึงจุดนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เฟดยังไม่หมดหน้าตักนะคะ แต่ถ้าโมเดลนี้ ดูได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ เราสามารถใช้โมเดลนโยบายการเงินนี้กับธนาคารกลางประเทศอื่นๆได้ไหมคะ ไทยใช้ได้หรือเปล่า หรือว่ามันมีข้อจำกัดหรือว่าความแตกต่างกันในบริบทของภาคเศรษฐกิจ
ครับผมถ้าโควิด สิบเก้า เนี้ยเกิดที่ประเทศไทยที่เดียวนะฮะ แล้วไทยเราพยายามทำสิ่งที่เหมือนกับที่เฟดทำอยู่นะตอนนี้ผมคิดว่าเราโดนทั่วโลกประณาม
ค่ะ
แต่คราวนี้มันคือผู้นำของโลกณตอนนี้ครับผู้นำทุนนิยมของโลกตอนนี้สหรัฐเป็นผู้ทำเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนอื่นจะทำบ้างผมคิดว่าอเมริกาก็กลืนน้ำลายตัวเองคงปฏิเสธการทำจากคนอื่นไม่ได้นะครับ
อืม
ซึ่งมาตรการอย่างวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่แบงก์ชาติกลต.และสมาคม จัดการหลักทรัพย์กองทุนรวมเนี่ยที่ได้พยายามหารือและนำเสนอกัน กึ่งกึ่งมันก็คล้ายๆ คิว อี ก็คือเข้าไปเสริมสภาพคล่องก็คือ
ค่ะ
แบงก์ชาติรับก็คือในการ เปิดวงเงินเลยว่าธนาคารไหนจะกู้เพื่อเอาไปซื้อ
ค่ะ
Money Market มันก็กึ่งกึ่ง คิว อี จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นในมุมของผมก็คือ
ค่ะ
สิ่งที่เฟดทำโมเดลนี้จะถูกแพร่หลายไปทำในหลายประเทศที่มีปัญหาสภาพคล่อง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
มันเลยเป็นที่มาครับว่าทำไมตอนนี้ตลาดมัน react ทั้งโลกเพราะตลาดเห็นโมเดลและทางออกแล้วว่าผู้นำของโลกกล้าทำคนอื่นจะทำด้วยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ พี่แบงค์คะสุดท้ายสั้นๆนะคะ จากอีเวนท์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คิว อี นะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองในการจัดพอร์ตของ FINNOMENA หรือเปล่า แล้วก็ยืนยันการแนะนำพอร์ตการลงทุนของ FINNOMENA นาทีนี้เนี่ยนะคะ วางแผนกระจายสินทรัพย์ยังไงคะ
ครับผมบนบนบนสิ่งที่เราเรียกว่า strategic port หรือว่าพอร์ตระยะยาวนะครับตอนนี้เรายังคงหุ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตนะครับโดยที่จะมีตัวสัดส่วนของ REIT นะครับหรือว่ากองทุนอสังหาเนี่ยอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีทองคำ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทองคำณตอนนี้ก็ค่อนข้างได้ประโยชน์เต็มๆจากตัว
ค่ะ
คิว อี Unlimited นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็รอมานานนะครับบวกวันเดียวประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับก็ดียินดีด้วยกับคนที่ถือทองนะครับในขณะที่อีก
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือ เราให้แนะนำให้นักลงทุนเข้าพักเงินไว้ในพวกกองทุน Money Market Fund ครับผมแต่ว่าอันนี้คือ Strategic Port ก็คือเรายังมองว่า Bear Market อาจจะยังไม่สิ้นสุดตลาดต้องได้รับพัฒนาการที่มากกว่าแค่การยื่นมือมาช่วยของใครบางคน
อืม
เพราะนั้นแต่ว่าเนื่องจากว่า Bear Market เนี่ยตลาดมันลงมาลึกมีโอกาส rebound เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยมี create เป็น tactical allocation นะครับหรือว่าเป็นการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนแต่ว่าเป็นการลงทุนในกรอบระยะเวลาระยะสั้นคือประมาณหนึ่งถึงประมาณสามเดือนข้างหน้า
ค่ะ
เราคิดว่าหุ้นโลกจะมี rebound นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเล่นใน
ค่ะ
wave นี้นะครับหรือว่าคิดอยากได้ wave ของการ rebound ครั้งนี้เนี่ยสามารถเพิ่มสัดส่วนของการลงทุนในหุ้นโลกได้นะครับที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ย้ำว่าเป็นหุ้นโลกอย่าไปเอาหุ้นเป็นรายประเทศหรืออย่าไปเอาหุ้นไทยอย่างเดียวเพราะอย่างที่บอกคือปัจจัยของแต่ละประเทศตอนนี้แตกต่างกันครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ ครบถ้วนนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่แบงค์คะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ